หลายๆพงศาวดารต่างให้เหตุผลถึงความชอบธรรมของการถอดพระเจ้าตากสินจากตำแหน่งพระมหากษัตริย์ และหนึ่งในเหตุผลที่เอามาพูดกันมาก ก็คือพระเจ้าตากสินทรงวิปลาส ทรงเสียสติ จิตใจฟั่นเฟือน และไม่สามารถปกครองประเทศต่อไปได้ และเพราะเหตุผลเหล่านี้รัชกาลที่หนึ่งจึงได้ทำรัฐประหาร จับกุมตัวพระเจ้าตากไปตัดพระศอที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์ แต่ พงศาวดารที่เขียนขึ้นโดยผู้ชนะ อาจจะใส่เหตุผลความชอบธรรมที่เข้าข้างตัวเอง และอะไรล่ะคือความจริง เทปเนี้ย แอดมินจะเอาหลักฐานที่ได้รับการบันทึกจากชาวต่างชาติ ผู้อาศัยอยู่ในกรุงธนบุรีในช่วงเวลานั้น พร้อมกับพงศาวดารไทยที่เขียนขึ้นในช่วงต้นรัตนโกสินทร์ เราจะมาศึกษาหลักฐานที่ต่างที่มาแต่จุดประสงค์เดียวกัน แอดมินน่ะอยากให้ผู้ฟังทุกคนเป็นผู้ตัดสินเองว่า พระเจ้าตากสินนั้นทรงจริตฟั่นเฟือนจริงหรือว่าทรงพ่ายแพ้การแย่งชิงอำนาจกันแน่ หลังจากพิจารณาหลักฐานทั้งทางไทยและเทศที่กล่าวมาข้างต้นทั้งหมด ผู้ฟังคงต้องเป็นผู้ตัดสินเองแล้วค่ะ แอดมินจะแบ่งเทปนี้ออกเป็น2ส่วนด้วยกัน ส่วนแรกเราจะพิจารณาหลักฐานของทางไทยเอง ซึ่งประกอบไปด้วย 1. พระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพน 2. จดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวี 3. พระราชพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขาในรัชกาลที่ 4 ส่วนที่ 2 เราจะพิจารณาหลักฐานและบันทึกของชาวต่างชาติ ผู้อาศัยในกรุงธนบุรี ประกอบไปด้วย 1. บันทึกของDr.Jean Gerard Koenig มิชชันนารีชาวลัตเวียที่เดินทางมาพระนคร 2. จดหมายเหตุของมองซิเออร์คูเค บาทหลวงชาวฝรั่งเศสที่เข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์ในช่วงเวลานั้น 3. จดหมายของมองซิเออร์เคอร์คูวิเว ที่แอดมินเอาจดหมายเหตุเหล่านี้มาพิจารณาด้วย ก็เพราะเห็นว่าเป็นบันทึกของชาวต่างชาติที่ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรกับพระเจ้าตากและราชวงศ์จักรี ก็น่าจะเป็นกลางที่สุด เริ่มกันที่พงศาวดารของทางไทยก่อนเลยละกัน พงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์วัดพระเชตุพนเนี่ยได้ระบุไว้หลายเหตุการณ์ถึงสติของพระเจ้าตาก เช่นในพุทธศักราช 2325 พระเจ้าตากสินเนี่ยให้ประชุมพระราชาคณะโดยพร้อมเพรียงกัน พระองค์มีพระสติฟั่นเฟือนถึงสัญญาวิปลาส ทรงเห็นว่าทรงบรรลุถึงพระโสดาบันแล้ว จึงตรัสถามพระราชาคณะทั้งหลายว่า พระสงฆ์นั้นจะไหว้นบเคารพคฤหัสถ์ซึ่งบรรลุโสดาบันได้หรือไม่ พระราชาคณะบางองค์ที่ไม่ได้ตั้งอยู่ในธรรม หรืออาจจะเกรงพระราชอาญา ยกตัวอย่างเช่น พระพุทธโฆษาจารย์วัดบางหว้าใหญ่ พระโพธิวงศ์ และพระรัตนมณีวัดหงส์ทูลตอบไปว่า พระจะไหว้คฤหัสถ์ซึ่งเป็นโสดาบันนั้นได้ถือว่าชอบธรรมอยู่ กลับกัน สมเด็จพระสังฆราช และพระพุทธโฆษาจารย์วัดวังหว้าน้อย พร้อมกับพระพิมลธรรมวัดโพธาราม มิได้เป็นคนประจบสอพอ จึงตรัสตอบไปว่า พระไม่สามารถจะไหว้คฤหัสถ์ได้เป็นสิ่งที่ไม่สมควร พระเจ้าตากสินได้ยินเช่นนั้นทรงกริ้วมาก รับสั่งให้นำพระทั้งสามไปเฆี่ยน100ที ส่วนพระลูกวัดทุกองค์โดนอีก50ที ครานั้นพระสงฆ์เกินกว่า500รูปต่างโดนเฆี่ยนตีกันทั่วหน้า เกิดการโกลาหลไปทั่ว พระราชาคณะทั้งสามยังถูกถอดออกจากสมณศักดิ์ลงเป็นพระลูกวัดธรรมดา แล้วให้ไปขนอาจม ทรงตั้งพระโพธิวงศ์เป็นพระสังฆราชแทน พระพุทธโฆษาจารย์เป็นพระวรรณรัตน์ ครั้งนั้นถือว่าเป็นมหาภัยพิบัติอันใหญ่หลวงที่ไม่เคยเกิดขึ้นในพุทธศาสนา เหล่าราษฎรต่างร้องไห้ ขอให้เฆี่ยนตีตนเองแทนพระสงฆ์ น้ำตาของทุกคนหมู่เหล่าต่างก็ไหลออกมาด้วยความสงสารพระสงฆ์ผู้ตั้งอยู่ในธรรม เหตุการณ์ที่2 ครานั้นของในท้องพระคลังได้หายไปหลายอย่าง เช่น เงินหายไป 2,000 เหรียญ ผ้าแพรอีก10 พับ พระเจ้าตากทรงกริ้วมากเลยให้มีการสอบสวน โดยการลงโทษผู้ดูแลคลัง โดยให้ไปโบย 150 ทีบ้าง 100 บ้าง และเอาตัวไปประหารชีวิต ส่วนพ่อแม่พี่น้องของชาวคลังนั้นก็ต้องโดนหางเลขไปด้วย บ้างก็โดนโบย 100 บ้าง บ้างก็โดนโบย 50 ทีบ้าง ทุกคนโดนกันพร้อมเพรียงกัน ต่อมาพระองค์ก็เริ่มสงสัยว่าคนที่ขโมยนั้นอาจจะเป็นเจ้าจอมหม่อมห้าม จึงสั่งให้โบยเจ้าจอมหลายต่อหลายคน แล้วเอาตัวไปจำในตรุ ส่วนเจ้าจอมโนรีที่มีหน้าที่ดูแลพระคลังโดยตรง ทรงรับสั่งให้ย่างสดจนถึงแก่ความตาย เหตุการณ์ที่3 อันนี้ถือว่าครูเชียลมาก มีขุนนางชื่อพันศรีผู้หนึ่งกับพวกอีก 333 คน ถวายฎีกาถึงพระเจ้าตากว่ามีการค้าสิ่งของต้องห้ามในพระนคร เช่น ข้าว เกลือ งาช้าง พระเจ้าตากทรงเชื่อ และยกอำนาจราชสิทธิ์ให้พันศรีสามารถที่จะสืบสวนเรื่องนี้ได้ พันศรีนั้นสามารถที่จะปรับเงินจำเลยตามสมควร และถ้าจำเลยคนไหนไม่รับก็ต้องโดนเฆี่ยน และก็ต่อมาก็ต้องโดนปรับอย่างหนัก บางครั้งตัวพันสีเองก็เที่ยวกล่าวหาคนไปทั่ว บางคนไม่ผิดก็บอกให้ผิด จนราษฎรต่างเดือดร้อน บ้านเมืองเป็นทุรยศ โกลาหลกันไปหมด ส่วนพระอารมณ์ของพระเจ้าตากนั้นก็แปรปรวนยิ่งกว่าเดิม ยกตัวอย่างเช่น เดือน2แรม12ค่ำก็ให้ประหารชีวิต9คน เดือน3ขึ้น12ค่ำให้ประหารชีวิตคนจีนอีก8คน เดือน3แรม2ค่ำคราวนี้ให้ประหารชีวิตคนทิ้งไพ่อีก7คน นี่คือแค่ส่วนหนึ่งในพระราชพงศาวดารฉบับสมเด็จพระพนรัตน์ที่กล่าวถึงอารมณ์อันแปรปรวนของพระเจ้าตากสินค่ะ ส่วนจดหมายเหตุความทรงจำของกรมหลวงนรินทรเทวีนั้น ก็ได้บันทึกพระสติที่เริ่มฟั่นเฟือนของพระเจ้าตากสิน โดยเป็นมุมมองจากเจ้านายฝ่ายในค่ะ ก่อนอื่นกรมหลวงนรินทรเทวีคือใคร พระนางคือพระขนิษฐาต่างมารดาในรัชกาลที่1 ในจดหมายเหตุของพระนางนั้น ได้ให้ข้อมูลที่สำคัญว่าพระเจ้าตากสินทรงเริ่มแสดงพระอาการสติฟั่นเฟือนตั้งแต่พุทธศักราช 2311 ได้ใจความว่า ครานั้นเกิดเหตุหนูเข้ามากัดม่านในวัง พระเจ้าตากจึงรับสั่งให้มหาดเล็กฝรั่งทั้งสองไล่จับหนูไปทั่ว ฝรั่งก็ไล่จับหนูไปเข้าห้องโน้นออกห้องนี้ แล้วก็เลยไปถึงเขตพระราชฐานชั้นใน ต่อมาเจ้าประทุมพระสนมเอกก็ได้กราบทูลพระเจ้าตากสินว่า มหาดเล็กฝรั่งทั้งสองนั้นแอบเป็นชู้กับหม่อมฉิมและหม่อมอุบล ซึ่งทั้งสองหม่อมเนี่ยเป็นพระสนมที่พระเจ้าตากโปรดปรานมากที่สุด พระเจ้าตากสินทรงกริ้วมาก ลงโทษทั้งสองหม่อมโดยการเฆี่ยนและเอาน้ำเกลือราด แล้วก็แห่ประจานในวัง ต่อมาก็ให้ประหารชีวิตโดยการผ่าอกเอาเกลือทา และจบด้วยตัดมือตัดเท้า หลังจากที่พระองค์สำเร็จโทษทั้งสองหม่อมไป ก็เกิดไม่สบายพระทัย เพราะว่าหม่อมอุบลนั้นมีครรภ์อยู่ถึง2 เดือน จึงตรัสว่าพระองค์จะตายตามหม่อมอุบล แล้วก็ทรงนั่งในแพหยก นิมนต์พระมาบังสกุล จะประหารชีวิตคนที่ยอมตายตามเสด็จ และจะแทงพระองค์ตามไปอยู่ด้วย คุณท้าวทรงกันดารผู้ดูแลฝ่ายในตอนนั้น ต้องรีบไปนิมนต์พระผู้ใหญ่เข้ามา ห้ามพระองค์ พระเจ้าตากสินจึงได้ยกเลิกความคิดไป และอีกครั้งก็มีเหตุการณ์ในปีพุทธศักราช 2324 พระเจ้าตากสินเนี่ยให้ปลูกไม้ไผ่ 1,000 เส้นไว้ พระองค์รับสั่งว่าจะเอาไปสร้างปราสาท ปลูกไว้สำหรับผู้มีบุญจะมา พระองค์ท่านจะเหาะแล้วจ้า และยังมีการแต่งทูตออกไปปักกิ่ง ว่าจะขอลูกสาวของพระเจ้าปักกิ่งให้มาสมรสกับตน โดยให้เจ้าพญาศรีธรรมธิราชเป็นราชทูต นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จดหมายเหตุกรมหลวงนรินทรเทวีได้ระบุไว้ถึงพระสติของพระเจ้าตากค่ะ ส่วนพงศาวดารฉบับพระราชหัตถเลขานั้น ก็ได้กล่าวถึงเรื่องของพระเกศาหนึ่งเส้นที่สั่นสะท้านแผ่นดิน ในพุทธศักราช 2323 เจ้าพนักงานภูษามาลาเนี่ยทรงตัดผมถวายพระเจ้าตาก พระเจ้าตากตัดเสร็จแล้วทรงส่องกระจกแล้วเห็นว่าเหลือพระเกศาอยู่อีกหนึ่งเส้น จึงตรัสถามเจ้าฟ้ากรมขุนอินทรพิทักษ์พระราชโอรสองค์โตว่า เจ้าพนักงานควรมีโทษสถานใด กรมขุนอินทรพิทักษ์นั้นทรงมีพระเมตตาและเห็นว่าเจ้าพนักงานภูษามาลานั้นแก่ชรามาก จึงตรัสตอบไปว่าเจ้าพนักงานคงไม่ได้ตั้งใจนะพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าตากสินทรงพิโรธอย่างหนัก กล่าวหาว่ากรมขุนเข้าข้างคนผิด จึงรับสั่งให้เฆี่ยนกรมขุน100 ที ส่วนเจ้าพนักงานผู้เฒ่านั้นถูกนำไปประหารชีวิต จากนั้นทรงถอดกรมขุนออกจากพระยศกรมขุนเป็นสามัญชน ส่วนพระชนนีของกรมขุนคือกรมหลวงบาทบริจา ผู้รั้งตำแหน่งพระมเหสีในตอนนั้นก็โดนขับออกจากวัง เมื่อพระเจ้าตากสินหายพิโรธแล้วก็ให้กรมขุนกลับเข้ารับยศตามเดิม เรื่องพระเกศาหนึ่งเส้นก็อาจจะหมายถึงความแปรปรวนทางจิตของพระองค์ก็ได้ พงศาวดารฉบับนี้ยังระบุอีกว่ามีความวุ่นวายไปทั่วกรุงธนบุรี มีการโบยตีพระสงฆ์โดยไม่มีเหตุผลเพียงพอ กักขังตั้งแต่ชาวบ้านจนถึงพระบรมวงศานุวงศ์โดยไม่มีสาเหตุ เรื่องนี้เกิดขึ้นไปทั่ว ก่อความเดือดร้อนให้กับประชาชนอย่างมาก เอาล่ะ เรามาฟังหลักฐานทางพงศาวดารไทยกันแล้ว ก็มาถึงหลักฐานของทางฝรั่งกันบ้าง ดูซิว่าจะเหมือนกับทางไทยหรือเปล่า เริ่มกันที่บันทึกของ Dr. Jean Gerard Koenig มิชชันนารีชาวลัตเวีย ในบันทึกเขียนว่าพุทธศักราช 2321 พระเจ้าอยู่หัวทรงปล่อยให้โทสะเป็นนาย บรรดาพระโอรสที่เจริญวัย รวมทั้งแม่ทัพนายกอง ต่างก็ถูกลงพระราชอาญาอยู่บ่อยครั้ง ในความผิดที่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปกติแล้วชายชาวสยามไม่สวมเสื้ออยู่ จึงเห็นแผลเป็นจากการโดนเฆี่ยนตีได้โดยง่าย พระองค์เองก็หวังว่าจะเหาะเหินเดินอากาศได้ ทรงตรัสถามข้าราชบริพารและพระสงฆ์ก็มีแต่คนว่าตอบว่าได้ เมื่อ2 ปีก่อน พระองค์ทรงเรียกให้สังฆราชและบาทหลวงอีก3 คนไปเข้าเฝ้า บาทหลวงก็ตอบว่าการเหาะเหินเดินอากาศนั้นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ทั้ง3จึงถูกพระอาญาโดยการโบยคนละ100 ที ส่วนพระสังฆราชนั้นถูกล่ามโซ่ไว้และจำคุกอีก1 ปี ทุกวันนี้ท่านยังเจ็บตรงข้อเท้าที่ถูกโซ่รัดไม่หาย อีกเรื่อง พระองค์ทรงกริ้วที่เจ้าพนักงานตัดพระเกศาไม่ดี พระองค์เรียกหาพระราชโอรสองค์ใหญ่และพระนัดดา ทั้งสององค์ก็ต่างตอบว่าเรียบเสมอดีแล้ว จากนั้นเสด็จเข้าฝ่ายในไปเจอเจ้าจอมหม่อมห้าม นางในเหล่านั้นเห็นพระเกศาแล้วขบขันเผลอหัวเราะออกมา พระองค์จึงสั่งประหารชีวิตเจ้าพนักงานผู้ตัดพระเกศาถวาย และสั่งให้โบยพระโอรสและนัดดาทันที ส่วนขุนนางผู้ใหญ่มาขอรับโทษแทนองค์ชายก็โดนบอยพร้อมอีกคนหนึ่ง จากที่เห็นจดหมายเหตุของกรมหลวงนรินทรเทวีกับบันทึกของDr.Jeansกล่าวได้ตรงกันเรื่องพระเกศาและอารมณ์อันแปรปรวนของพระเจ้าตากสินค่ะ ต่อกันที่จดหมายเหตุของมองซิเออร์คูแค บาทหลวงชาวฝรั่งเศสกันบ้าง พุทธศักราช 2323 พวกเราอยู่เมืองไทยสบายดี พระเจ้าตากสินเองบางครั้งก็กริ้วพวกเราบ้าง แต่ไม่ช้าก็ทรงหายกริ้ว ทรงไม่ได้รับสั่งให้พวกเราเข้าเฝ้ามากว่า1 ปีแล้ว ระหว่างนั้นทรงสวดมนต์เองบ้าง อดพระยาหารบ้าง เพื่อเตรียมพระองค์สำหรับเหาะเหินเดินอากาศ ระหว่างนั้นเราก็ทำพิธีศาสนาคริสต์อย่างเต็มที่ยิ่งกว่าพระสงฆ์ในวัดไทยซะอีก พระสงฆ์ในวัดไทยนั้นแม้แต่จะตีระฆังยังไม่กล้า ด้วยเกรงว่าพระเจ้าตากสินจะทรงกริ้ว พวกพระสงฆ์ไทยก็กราบทูลพระเจ้าตากสินอีกว่า เพราะศาสนาคริสต์ยังอยู่ทำให้พระองค์เหาะเหินเดินอากาศไม่ได้ เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหมดจึงต้องออกจากสยามเดินทางไปมาลากาเพื่อความปลอดภัย จดหมายเหตุอีกฉบับในปี 2325 ตัวข้าพเจ้านั้นได้คุยกับขุนนางไทยและคนไทยอีก2 คนที่มาพำนักที่มาลากา เขาแจ้งว่าเกิดกบฏและพระเจ้าตากโดนสำเร็จโทษ ที่เกิดกบฏนั้นเพราะพระเจ้าตากได้กดขี่ข่มเหงราษฎรเป็นอย่างมาก รวมทั้งพระโอรสผู้เป็นรัชทายาทและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็โดนจำตรุและโดนเฆี่ยนอยู่ไม่นับครั้ง พระองค์ล้วนเอาแต่พระทัยองค์เองทั้งนั้น บางคนถูกให้รับผิดทั้งที่ไม่ได้ทำ และก็ถูกบังคับให้ซัดทอดบุคคลอื่นอีก เพื่อจะปรับเงินเข้าท้องพระคลัง มีข้าราชการเข้ารีด2 คนก็ถูกเฆี่ยนจนโดนพิษบาดแผลไม่ไหวเสียชีวิต ทำให้ราษฎรและเจ้าพนักงานต่างรังเกียจเดียดฉันพระองค์เป็นอันมาก ส่วนจดหมายเหตุของมองซิเออร์เดอคูวิเว ลงวันที่ 21 ธันวาคม พุทธศักราช 2325 ได้อธิบายเหตุการณ์ในช่วงปลายรัชกาลว่า พระเจ้าตากสินนั้นได้กดขี่ข้าแผ่นดินและชาวต่างชาติอย่างสาหัสมาก เมื่อปีกลาย พวกจีนได้เคยไปค้าขายในเมืองไทย ต้องละทิ้งทรัพย์สมบัติหนีกลับประเทศ เพราะว่าทนความกดขี่ไม่ไหว มาในปีนี้พระเจ้าตากยิ่งเสียพระสติมากกว่าเดิม บางทีก็จับพระสนมและพระโอรสมาจำตรุและเฆี่ยนตีพวกเขาอย่างหนัก นี่ก็คือหลักฐานที่แอดมินเอามาให้ท่านผู้ฟังได้ตัดสินด้วยตัวเองว่า พระเจ้าตากนั้นทรงเสียพระสติจริงหรือเปล่า เราก็มาฟังความคิดเห็นของเจ้านายราชวงศ์จักรีเพิ่มกันด้วย เช่น เริ่มที่กรมสมเด็จดำรงเดชานุภาพ ทรงสรุปว่า พระเจ้าตากสินนั้นไม่มีที่สงสัยเลย ที่ว่าคุณหลวงตากจะไม่บ้า บ้าแน่ๆ ถ้าคุณหลวงตากเป็นบ้า อย่างไม่รู้วันรู้คืน พระพุทธยอดฟ้าก็คงไม่ให้ปลงชีวิต นี่คุณหลวงตากไม่บ้าถึงเพียงนั้น เป็นบ้าข้างอันตรายแผ่นดิน ส่วนพระองค์เจ้าจุลจักรพงศ์ก็ได้ทรงบันทึกในหนังสือเจ้าชีวิตว่า ผู้คนมิใช่น้อย ได้แสดงความสงสัยว่า พระเจ้าตากทรงพระจิตวิปลาสหรือเปล่า หรือเรื่องทรงพระประชวรเป็นเรื่องแต่ง เพื่อที่จะเอาพระองค์ออกจากการเป็นพระมหากษัตริย์ และเป็นข้อแก้ตัวที่เจ้าพระยาจักรีจะแย่งแผ่นดิน ถ้าเป็นเช่นนั้นจริง ก็คงจะมีผู้จดข้อความเช่นนั้นไว้ในอดีต เช่นชาวต่างชาติที่ไม่เกรงกลัวพระราชวงศ์จักรีก็ต้องจดไว้ แต่ถึงบัดนี้ก็ยังไม่ปรากฏออกมาตีพิมพ์ เอาล่ะ แอดมินก็จะขอจบเทปนี้แต่เพียงเท่านี้ แต่หลังจากที่ทุกคนได้ฟังหลักฐานของชาวต่างชาติและของทางไทยแล้ว ก็คงจะมีคำตอบในใจแล้วว่า พระเจ้าตากสินนั้นทรงมีจิตวิปลาสจริงหรือเปล่า